สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ มาแบ่งปันเนาะ อ่ะก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ วันที่สองเนาะเดี๋ยวเราสรุปผลกันก่อนนะคะ โค้งสุดท้ายเนาะแอดฟันไปที่สองและสามนะคะ ไม่มาเลยนะคะ หลุดมาที่หนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ชอบมากสองและสามนะคะสอง แปด สอง เก้าชอบมากเลยนะคะ ด้านหลุดมาที่อ่าหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ เข้าที่แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดตัวกลับเนาะแต่แอดไม่ได้เน้นไม่ได้ฟันให้เนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนหยิบจับไปเป็นแนวทางกันบ้างหรือเปล่านะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยเด้อเพื่อนๆจ๋านะคะ เอาวันนี้เดี๋ยวแอดฟันให้ เน้นๆเลยเพื่อนๆจ๋าเอาเน้นๆเลยนะ เอาตัวที่มันจะมาเลยนะ วันนี้ขอให้เจ๋งๆนะคะ ขอให้เจ๋งๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า อ่ะวันนี้นะคะ โค้งสุดท้ายของเราเนาะเพื่อนๆจ๋า อ่า ก็จะมีเนาะเพื่อนๆจ๋า เจ็ดหกนะคะ หกสอง หกเก้านะคะ แอดให้ไปที่หกคู่เด่นนะคะหกคู่เด่นเนาะ นะคะเจ็ดสอง ให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันนะคะสองเก้า แอดก็คัดเฉพาะตัวที่คิดว่าน่าจะมาแล้วนะคะ ก็ขอให้มาขอให้ปังงวดนี้นะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดขอกันไว้ที่สามคู่กันด้วยกันเนาะ แปดสองนะคะ ตัวที่ชอบงวดที่แล้วนะคะ แปดสาม นะคะ สามเก้าเด้อเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะ ส่วนชุดเน้นคู่เน้นคู่ฟันนะคะ เจ็ดหกแอดชอบมากเลยนะคะ ก็ขอให้มานะคะ แปดหกนะคะ หกสอง นะคะ สองเก้านะคะเออกลับให้ด้วยเลยนะคะ อันนี้กลับให้ด้วยเลยเนาะ นะคะ ก็ไปที่สี่คู่นี้แหละเนาะเพื่อนๆจ๋าฟันไปที่สี่คู่นี้นะคะ ส่วนที่ชุดกันเนาะเพื่อนๆจ๋าชุดกันนะคะแอดจะฟันไปที่คู่ไหนดีนะคะ แอดขอฟันไปที่คู่ สามเก้านะคะสามเก้าเก้าสามเนาะเพื่อนๆจ๋าสามเก้าเก้าสามนะคะ เผื่อมันลอดป่องมาสามเก้าเด้อเพื่อนๆจ๋านะคะ จากตัวที่แอดเน้นให้เนาะเผื่อมันลอดป่องมาตัวนี้เด้อเพื่อนๆเด้อแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆจะพิจารณากันนะคะ ชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้หยิบจับตัวเลขนะคะ ที่จะออกรางวัลละกันเนาะเพื่อนๆจ๋า หยิบจับตัวไหนก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองเนาะอันนี้กลับหัวหกเป็นเก้าด้วยนะคะ อันนี้แอดกลับให้เรียบร้อยนะคะ เนาะ ตัวฟันนะคะระหว่างหกสองและสองเก้านะคะระหว่างหกสองและสองเก้านะคะ แอดขอฟันไปที่หกสองนะเน้นที่หกสองนะคะสองเก้าตัวรองเนาะเพื่อนๆจ๋าสองเก้าตัวรองนะคะก็ขอให้มาตัวที่แอดเน้นให้ละกันเนาะ และก็แปดหกหกแปดนะคะ แปดหกหกแปด แปด เก้าเก้าแปดนะคะแปดเก้าเก้าแปดเนาะเพื่อนๆจ๋ากลับหัวหกเป็นเก้าด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะพิจารณากันนะคะสามเก้าแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะพิจารณากันนะคะ แอดก็ให้ได้เฉพาะแนวทางเท่านั้นนะคะสรรหาตัวเลขที่คิดว่าจะมาแล้วนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะไปกลับทุกครั้งเนาะตัวเลขก็ได้จากการคำนวณนะคะและก็ คัดสรรมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันนะคะถ้าจะเป็นที่ชุดเต็มมันก็เยอะเกินเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะก็เลยเอาตัวที่น่าจะเป็นนะคะ ตัวคู่ที่ ชนกันนะคะตัวเลขชนกันเนาะมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะการคำนวณเราใช้เวลาในการคำนวณมากนะเพื่อนๆจ๋าต้องมีสมาธิในการคำนวณด้วยนะคะ ก็ขอให้กดไลค์ให้กันด้วยละกันเนาะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะมีโฆษณาก็ดูให้กันนิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะพอได้ค่าขนมให้หลานๆเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณสำหรับกาแฟสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ ส่งสินน้ำใจมาให้เนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆเนาะเหลือใช้ค่อยส่งมาให้เด้อเพื่อนๆจ๋านะคะเก็บไว้ต่อทุนด้วยเด้อไม่ต้องมา ส่งให้แอดมากขนาดนั้นเด้อเพื่อนๆจ๋านะคะก็ ขอให้ทุกท่านนะคะหยิบจับตัวไหนก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองแล้วกันเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ สมาชิกท่านใหม่ๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปต่อๆไปเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ